สวัสดีนะคะ FC ของพี่23แล้วก็ทุกๆคนเลย คลิปนี้นะคะจะไม่ใช่เสียงที่อยู่ในไลฟ์สดเพราะว่า ตอนที่ไลฟ์สดนะคะมันมีปัญหาเรื่องระบบสัญญาณ TikTok ก็เลยไม่ได้บันทึกเสียงไว้ให้พี่23นะคะแล้วก็ดังนั้นพี่23ก็เลยมาอัดเสียงเอาใหม่นะคะก็หวัดดีน้องปูนนะคะอายุเท่าไหร่44ค่ะนะคะก็จะเป็นการอ่านคอมเมนต์ให้ด้วยเลยดีไหม อยู่ไซหนออยู่วัดพระธาตุเชิงชุมนะคะพี่23เอานำเงินนะคะที่พี่ๆเพื่อนๆใน ไลฟ์สดช่อง23นะคะช่อง Ongying23 เนี่ยร่วมบุญกันมานะคะทั้งหมดแล้วนะคะวันนี้เราถวายเงินทำบุญ ทองหุ้มยอดพระธาตุนะคะทั้งหมดก็ 1,800 บาทแล้วก็รวมที่ค่าน้ำ100 บาทค่าน้ำค่าไฟนะคะที่23ออกส่วนตัว600 บาทแล้วก็ ยังมีถวายพระ100 บาทนะคะก็ขอเชิญทุกคนอนุโมทนาบุญด้วยกันนะคะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะก็ พี่23จะนับ เงินแล้วก็ ตอนนี้กำลังบอกว่าให้ทุกคนเคาะหน้าจอคือเวลาเข้ามาในไลฟ์สดนะคะก็รบกวนฝากน้องๆนะคะฝากหน้าจอให้ด้วยนะคะเคาะหน้าจอเพื่อที่จะเปิดค่าการมองเห็นอายุเท่าไหร่44นะคะอนุโมทนาบุญด้วยใช่อนุโมทนาบุญกับทุกๆคนนะคะวัดนี้นะคะเป็นวัดที่พี่23อธิษฐานจิตไว้แล้วว่าจะเป็นผู้ที่ เขาเรียกว่าเป็นผู้ที่ เป็นต้นเรื่องหรือเป็นผู้เผยแผ่นะคะเป็นผู้บอกบุญต่อนะคะที่จะ นำเงินมาร่วม ซื้อทองคำเพื่อหล่อนะคะหุ้มยอดนะคะเห็นไหมคะเห็นพระธาตุสีทองทองชั้นบนไหมคะตอนนี้ก็จะเป็นชั้นที่2แล้วก็ที่3นะคะที่เราจะทำนะคะ วันนี้เราก็มีเงินที่เพื่อนๆนะคะร่วมมาทำบุญร่วมกันก็คือ 18,000 บาทนะคะแล้วก็ยังมีพี่ดวงนะคะสมทบทุนมาเพิ่มนะคะ300 บาทนะคะก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกคนด้วยเดี๋ยวขึ้นรายชื่อให้นะคะตรงนี้ สำหรับใครเนี่ยนะคะที่อยากดูย้อนหลังไลฟ์สดนะคะก็ฝากติดตามนะคะช่องของพี่23 Ongying23 แล้วยังมี IG นะคะ Facebook ชื่อเดียวกันหมดเลยนะคะ Ongying23 นะคะฝากกดไลค์กดแชร์นี่นะคะส่วนที่เป็นทองคำนะคะโอเคตอนนี้เดี๋ยวเราจะ นับเงินก่อน นะคะทั้งหมดคือ 1,800 บาทนะคะที่ก็จะมี เดี๋ยวนะคะตอนนี้ไม่รู้23กำลังทำอะไรอยู่ องค์หญิงผู้เจริญ <laughs> องค์หญิงทรงเจริญมาแล้วค่ะมาจ้ะ พี่มาไหว้พระเหรอคะใช่ค่ะมาทำบุญนะคะ อะไรเนี่ยอ่านไม่ออก <laughs> นะคะ พี่23เนี่ยจะมาทุกต้นเดือนนะคะ บางทีก็จะมาสิ้นเดือน บางทีก็จะมาต้นเดือนนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ใครที่อยากจะร่วมบุญก็ รอประมาณนี้แหละค่ะ ปลายเดือนหรือว่าต้นเดือนนะคะ เดือนธันวาก็มาอีก คือพี่23เนี่ยก็จะทำบุญกับ วัดพระธาตุเชิงชุมเนี่ยค่ะที่เดียว แล้วก็ยังมีวัด ป่าสุทาวาสนะคะ ที่23ไป อันนั้น แต่ว่าตรงนั้นจะไม่ค่อยได้ถ่าย ไม่ค่อยได้ไลฟ์สดนะคะ จะมาที่นี่ที่เดียวแล้วก็จบเลยนะคะ แล้วค่อยอุทิศบุญส่วนกุศลไปตรงนู้น หรือว่า บางทีก็มีเอาค่าน้ำค่าไฟไปถวาย หรือบางทีก็ถวายสังฆทาน ถ้าถวายสังฆทานจะไปถวายที่วัด อันนี้เป็นดอกต้นทานตะวันนะคะ ที่คุณลุงกำนันเอามาขายเองนะคะ ทำเองนะคะ ถุงละ20บาทถูกมากนะคะทุกคน พี่23ก็ลืมซื้อเนาะวันนี้เนาะ นะคะ ก็ขอบคุณน้องๆ217คนด้วยนะคะ ที่มา ร่วมทำบุญอนุโมทนาบุญกันนะคะ ใครที่อนุโมทนาบุญก็ได้บุญแหละ ถ้าใครตามพี่23นะคะ ก็ได้ทั้งความสนุก ได้ทั้งทำบุญไปด้วยนะคะ ชีวิตนะคะ การที่เรามีบุญมีกุศล เราก็จะ ชีวิตก็จะขึ้นสู่ที่สูงนะคะ รอบนี้ขอบคุณน้องบอลนะคะ ขอบคุณค่ะที่ให้ดอกไม้มา คือรอบนี้นะคะ ถ้าสมมติว่าเรา คือการทำบุญกับ อนุโมทนาครับชาร์ป คุณบอลไอซ์แลนด์นะคะ อนุโมทนาบุญครับ อนุโมทนาบุญกับทุกๆคนเลยนะคะ 246 คนนะคะ ตอนในไลฟ์23ไม่ได้อ่านก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ แต่ว่านี่แหละค่ะ ถ้าบันทึกหน้าจอ 23 ก็จะกลับมาอ่านให้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะทุกคน การที่เราทำบุญ เป็นทองหุ้มยอดพระธาตุเชิงชุมรอบนี้นะคะ เป็นบุญสูงสุดนะคะทุกคน บุญเนี่ยเราจะถือไปได้ ในภพชาติหน้านะคะ ซึ่งเงินทองที่เราหาในภพชาตินี้ เรานำไปไม่ได้นะคะ แต่ถ้าเป็นทองที่เราทำบุญหรืออะไรที่เรามาไหว้พระมา ปฏิบัติมาอะไรในวัด หรืออย่างวันนี้พี่สามก็ยังมีนำเงินมาถวายวัดนะคะ ซึ่งเป็นที่ดินวัดนะคะ ซื้อที่ดินถวายวัด100บาท ถวายสังฆทาน100บาท ถวายพระ100บาทนะคะ ค่าน้ำค่าไฟ100บาทนะคะ แล้วก็มีถวายระฆัง100บาท ไถ่โคกระบือ100บาทนะคะ ซื้อเตียงผู้ป่วยนะคะ100บาท แล้วก็ยังมี ถวายซื้อทองนะคะ หุ้มยอด อันนี้เป็นพี่ๆทุกทั้งหมดนะคะ ก็ 1,800 บาท ที่ถวายซื้อทองคำนะคะ ถวายเพื่อ นี่นะคะ อันนี้ก็เล่ากับลุงกำนัน <laughs> ลุงกำนันเป็นคนดูแล แล้ววันนี้ลุงกำนันก็ใจดีนะคะ ทางวัดก็ยังมีกระติบข้าวนะคะ น่าจะมีคนที่สานกระติบข้าวแล้วเอามาเหมือนร่วมบุญนะคะ เขาก็ใครทำบุญ100บาท เขาก็ให้กระติบข้าวมาด้วยแบบนี้นะคะ อุ้ยขอโทษนะคะ นี่ Ongying23 ตัวจริงจะต้องเลอด้วยนะคะ ต้องตดด้วยขอบสวัสดีน้องแอนนะคะ อนุโมทนาสาธุนะคะ กับน้องๆทุกคนเลยนะคะ แฟนคลับ23 237 คนนะคะ อันนี้เดี๋ยวนับเงินที่จะถวายทั้งหมดคือ 1,800 บาทนะคะ เดี๋ยว23ขึ้นให้นะคะ ว่ามีใครรายชื่ออะไรยังไงนะคะ นี่นะคะ โอเค เดี๋ยว23ก็จะหยอดตู้นะคะ เดี๋ยวทุกคนอนุโมทนาบุญร่วมกัน เห็นตรงนี้ก็ได้บุญตรงนี้นะคะ ทุกคน ถึงแม้จะดูเทป เราก็ได้บันทึกความสุข ได้บันทึกบุญไว้เรียบร้อยนะคะ เราก็จะมีความรู้สึกที่ดีนะคะ ติดตัวเราไปนะคะ เวลาที่เราจากโลกนี้ไปแล้วนะคะ บุญเท่านั้นนะคะ ที่เราจะถือไปได้นะคะ เสียดายนะคะที่เราบันทึกเทปไม่ได้ เดี๋ยวต่อไปพี่23จะต้องไปเปลี่ยนเป็นซิม True Move เนาะ โอเคนะคะ เดี๋ยวต้องขออนุโมทนาสาธุค่ะ คุณบอลไอซ์แลนด์นะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยว23หันกล้อง <laughs> คือโอเค กล้องก็คือคุณลุงเป็นคนถือให้ต้องขอบคุณลุงกำนันด้วยนะคะ อนุโมทนาบุญกับคุณลุง คุณลุงก็คือไม่รู้อะไรเนาะ23ก็ต้องหมุนเอง <laughs> เอ็นดูคุณลุงมากนะคะ ขอบคุณมากนะคะ โอ้ย จะได้พระธาตุของฉันไหมได้นะคะ ทุกคน อ่ะ ก็นี่นะคะ อนุโมทนาบุญร่วมกัน 1,800 บาทนะคะ นะคะ ถวายเป็นทองคำแท้เลยนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเขาก็จะมีกำหนดนะคะ ว่ายกช่อฟ้าวันไหนยกขึ้นอีกเมื่อไหร่นะคะ เดี๋ยว23จะบอก ถ้าใครติดตามช่อง23นะคะ ก็ร่วมทำบุญได้ตลอดเลยนะคะ ทุกๆสิ้นเดือน23ก็จะนำเงินเนี่ยมาถวายนะคะ โอเคนะคะ เรียบร้อย อนุโมทนาสาธุ เดี๋ยวขึ้นชื่อให้เรียบร้อยนะคะ ว่ามีใครถวายมาบ้าง แล้วก็ส่วนใครที่ไม่ได้ถวายเป็นเงินมาก็ร่วมอนุโมทนาบุญก็ได้เหมือนกัน ตรงนี้นะคะก็จะมีถวายเป็นหลังคามุงโบสถ์นะคะ หลังคามุงโบสถ์มีไถ่โคกระบือนะคะ แล้วก็ยังพี่23จะไม่ตัดอะไรออกเลยนะคะ เพราะว่ามาแล้วมาจ้ะผมอยู่ตลอดเลิศเลยนะคะ ใครที่ย้อนหลังมาดูก็นี่แหละค่ะ ไปวัดอะไรคะ ไปวัดพระธาตุเชิงชุมนะคะ อันนี้น้องอะไรคะ ตอนในขณะที่พี่อัดเสียงอยู่เนี่ย พี่จะมองตัวหนังสือไม่ค่อยชัดสาธุนะคะ น้องอะไรเอ่ย สาธุจ้า สาธุนะจ้าทุกคน โอเค เดี๋ยวพี่23นี่นะคะ เดี๋ยวขึ้นให้นะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ตอนที่อัดเสียงเนี่ยมันดูตัวหนังสือไม่ค่อยชัดนะทุกคนไม่ว่ากันเนาะ นะคะก็แต่ยังไงทุกคนที่มาในวันนี้นะคะ ที่อยู่ในไลฟ์เนี่ยก็ได้พลังบุญเต็มๆกันไปอยู่แล้วนะคะ เพราะว่ามันมีความสุขมากนะคะ กับการได้ทำบุญได้ถวาย นู่นนี่นั่นนะคะ ก็หรือว่าเราเนี่ยได้บันทึกบุญไปเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่ไปวัดอะไรวัดพระธาตุเชิงชุมที่จังหวัดสกลนครนะคะ อันนี้นับเงิน 500 บาท แล้วก็อีก 100 บาทก็คือไปถวายเตียงผู้ป่วยนะคะ ซึ่งเตียงผู้ป่วยเราก็จะได้ลอตเตอรี่มาด้วย1ใบ ซึ่งวันนี้ก็ เดี๋ยวรอดูนะคะว่าเราจะ ได้เลขอะไรไป ส่วน 20 นี้เราจะไป ใส่ฝังทองลูกนิมิตนะคะ ทำบุญอย่าให้เดือดร้อนตัวเองเนาะ เอาให้แบบสบายเรานะคะ เบากระเป๋าตัวเองนะคะ ไม่หนักหนา นะคะ ส่วนใครนะคะที่อยากจะร่วมทำบุญ 23 ก็จะมาทุกสิ้นเดือน เอาเป็นว่าก็โอนเข้าบัญชีไว้ได้เลยนะคะ โอนไว้ได้เลย แล้วก็ ไปที่เดี๋ยวจะขึ้นให้นะคะ ไปที่ 23 TikTok S นะคะ เดี๋ยวขึ้นให้ตรงนี้นะ ขึ้นให้เลยหรือเปล่า เดี๋ยวขึ้น เลขบัญชีไว้ให้นะคะ ว่าสำหรับใครที่อยากจะทำร่วมบุญที่เป็น หุ้มทองหุ้มยอดพระธาตุเชิงชุมนะคะ สามารถพิมพ์เข้าไปแล้วก็โอนเข้าไปได้เลย แล้วก็ลงสลิปไปได้เลย เพราะว่า 23 เนี่ย เป็นบัญชีสำหรับทำบุญอย่างเดียวเลยนะคะ สำหรับบัญชีนี้เดี๋ยว 23 ก็ขึ้นไว้ให้เลยนะคะ ว่าเป็นเลขบัญชีอะไรเนาะอันนี้ก็พี่เขากำลังอ่านชื่อนะคะ ผมอยากได้ กระติบข้าวโอเคนะคะ คุณบอลไอซ์แลนด์ได้ไปแล้วนะคะ ก็สำหรับใครที่เข้ามาดูนะคะ ก็ 23 ก็ยังมีรับ ก็สามารถโอนเงินนะคะที่หรือโอนเข้าบัญชีวัดเลยก็ได้นะคะ แต่ถ้าใครอยากจะร่วมบุญกับ 23 ก็ไปในไลฟ์นะคะเดี๋ยว 23 ให้เรียกบัญชีดีกว่าเนาะ ไม่ใส่แบบนี้ดีกว่า ถ้าใครอยากร่วมทำบุญกับวัดพระธาตุเชิงชุมนะคะ ก็คลิกไปที่วัดได้เลย แล้วก็เลขบัญชีของวัดได้เลย หรือ 23 จะขึ้นเลขบัญชีที่วัดเลยดีกว่านะคะทุกคน คนก็สามารถโอนเข้าไปได้เลยนะคะ แต่ใครที่อยากจะมีโมเมนต์แบบร่วมทำบุญแบบนี้ก็ไปในไลฟ์สดของ 23 ผมอยากได้ครับโอเคนะคะ Ongying23 สวยมากค่ะ ขอบคุณค่ะ เอาจริงก็สวยด้วยแอปแหละทุกคน <laughs> นะคะ ขอบคุณครับนะครับ โอเคครับ ขอบคุณที่ติดตามด้วยนะครับ น้องๆทุกคนนะ ตอนที่อัดเสียงเนี่ย มันมองไม่เห็นตัวหนังสือค่ะ เพราะว่าใช้โทรศัพท์ตัดนะคะ ใช้อัดเสียงเอานะคะ ทีนี้ จริงๆถ้าบรรยากาศในนั้นอันนี้ อาทิตย์ครับ วันนี้อาทิตย์ครับวันนี้วันอาทิตย์เหรอคะ วันนี้วันอาทิตย์เหรอไม่ใช่วันเสาร์เหรอคะทุกคน อ๋อคุณบอลไอซ์แลนด์เขาน่าจะอยู่ ไอซ์แลนด์น่าจะเป็นวันอาทิตย์ใช่ไหมแต่บ้านเราเป็นวันโอ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณสำหรับกุหลาบด้วยนะคะ
That girl I
อนุโมทนาสาธุนะคะ
story Jumbo.
ชิ้นใหญ่แม่อัดเทปอยู่นะ อันนี้อาทิตย์วันนี้อาทิตย์ครับโอเควันอาทิตย์ขอบคุณสำหรับการติดตามด้วยนะคะ คือระหว่างที่อัดเสียงก็มีเสียงแทรก ไม่เป็นไรนะคะทุกคน สำหรับใครที่อยากจะร่วมบุญเดี๋ยวตอนนี้23กำลังเขียนชื่อใส่ไว้ในกระเบื้องนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะอธิษฐาน ยกกับพระธาตุเชิงชุมนะคะว่า คือการถวายกระเบื้องมุงหลังคาโบสถ์เนี่ยจะทำให้เราเนี่ย ได้เงินก้อนใหญ่นะคะอันนี้23ฟังมาอีกทีนะคะไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่านะคะแต่ว่า23ก็ทำมาตลอดเลยนะคะถวายกระเบื้องถวาย ระฆังถวายระฆังก็จะทำให้ดังนะคะ เดี๋ยวถ้าต่อไปเดี๋ยวถ้ามีคนถือกล้องให้มันก็จะดีมากเนาะ นะคะ จังหวัดอะไรสกลนครนะคะตอนนี้อยู่ที่จังหวัดสกลนครค่ะ ตอนนี้กำลังจะ อันนี้ก็ <laughs> ถามน้องว่ารู้จัก Ongying23 ไหมพี่ก็บอกไม่รู้จักนะคะ <laughs> นะคะ ก็เป็นการหยอกล้อคนทั่วไปนะคะ ขำๆเนาะ การที่เราไปข้างนอกแล้วทักทายคนอื่นมันก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะทุกคน ขอบคุณค่ะโอ้ขอบคุณค่ะคุณบอล โอ้เปลเหรียญทองมาด้วยขอบคุณจ้าขอบคุณนะจ๊ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณจ้า ขอบคุณมากนะคะสำหรับ ที่เปมานะคะ น่ารักขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะพี่23สวัสดีค่ะ น้องจ๋าเหรอคะน้องเจคืออ่านไม่ค่อยชัดนะอย่าว่ากันนะทุกคนนะ มันอ่านไม่ค่อยชัดค่ะ โอเค อ๋อถามบอลบอกว่า เอาลอตเตอรี่เบอร์อะไรนะคะ คุณบอลบอก28โอเคเราหยิบ28มานะคะ28มีนะคะโอเคทีแรกว่าจะซื้อ23ไม่มี23ก็เลยเอา28นะคะจังหวัดอะไรจังหวัดสกลนครนะคะลุงพี่ ขอให้มีความสุขขอบคุณค่ะนะคะ คือเวลาที่อยู่ข้างนอกค่ะมันก็ต้องแบบ ทำอะไรด่วนๆนะคะเพราะว่า เดี๋ยวอันนี้เราจะฝังทองนิมิตกัน20 บาทนะคะทุกคน <laughs> คุณบอลหัวเราะที่23ไปถามคนอื่นใช่ไหม ไปใส่ต่อคะ หลังจากนี้ก็คือฝังลูกนิมิตก็คือปิดทองลูกนิมิตนะคะ ทำบุญที่ไหนสกลนครนะคะ ตอนนี้ก็คือบูชาแผ่นทองอยู่นะคะ 20 บาท <laughs> นะคะทุกคน แล้วก็เอาแผ่นทองนะคะ ไปแปะทองลูกนิมิตนะคะ แล้วก็23ได้สูตรมาจากพี่คนหนึ่งไปเจอที่วัดหลวงพ่อโสธร พี่เขาก็คือเอาทองไปแปะแปะเสร็จแล้วก็เอามาใส่หัวด้วยนะคะทุกคน 23ก็เลยทำตามนะคะ <laughs> นั่นแหละค่ะ เนี่ยค่ะ ก็รีบทำเพราะว่าเดี๋ยวน้องๆจะเบื่อนะ ก็รีบๆ แต่ถามว่าใจเราได้นะคะ มันได้บันทึกบุญก็โอเคแล้วนะคะทุกคน ก็ต้องขอบคุณทุกคนด้วยนะคะ ที่คอยติดตามแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้23ด้วยนะคะ ถ้าใครอยากให้23ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์บอกมาได้เลยนะคะ ว่าอยากให้23ไปไหนอะไรยังไงนะคะ แต่จริงๆก็ <laughs> ตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีงบประมาณอะไรมากนะคะ ที่จะทำคอนเทนต์นะคะ เพราะ23ก็เพิ่งเริ่มนะคะ ก็หวังว่าจะได้รับการสนับสนุนจากทุกๆคนนะคะ ทั้งหมดจะมี 1 2 3 4 5 6 7 8 อันที่ 9 ก็คือหัวเรานะคะ แปะไปเลยค่ะ สาธุนะคะ สาธุบุญกับทุกคนนะคะ บันทึกบุญด้วยกันนะ เป็นการบันทึกบุญเนาะนะคะ ดีหมดแหละค่ะ ทำอะไรก็ดีหมดนะคะ ขอใจเราสบาย ใจเราเป็นสุขนะคะ ทุกอย่างก็คือดีนะคะ อันนี้ก็คือจบและ ทีนี้ก็จะไปถวายสังฆทานนะคะ อันนี้23ทำอะไรไม่รู้ โอ้ คุณบอลไหว้ใหญ่เลย ก็ขอให้คุณบอลมีความสุขนะคะ ขอให้ทุกคนได้รับบุญกุศลในวันนี้อยู่ อะไรคะ อยู่ไหนเหรอคะ อยู่ไหนเอื้อย อยู่วัดท่าเชิงชุมนะคะ มาทำบุญนะคะ แล้วก็มาบอกคุณลุงว่าเอากระติบ18ใบนะคะ สำหรับผู้ที่โอนเงินมาทำบุญนะคะ 23ก็จะส่งกระติบข้าวไปเป็นของชำร่วยนะคะ เพื่อก็ได้เป็นที่ระลึกเนาะ ทำบุญไปได้ เราก็ได้ทำได้ตลอดนะคะ เวลายกช่อฟ้านะคะ ก็จะเป็นเวลา ก็เดี๋ยวจะมียกช่อฟ้าอีกรอบนะคะ เป็นยกทองขึ้นไปหุ้มยอด ใครที่ยังไม่เคยดูนะคะ ตอนที่เรามีพิธียกทองนะคะ ยอดปรีนะคะ หุ้มยอดพระธาตุ วัดอะไรครับ วัดพระธาตุเชิงชุมค่ะ จังหวัดสกลนครค่ะ ไปดูได้นะคะ ใน YouTube นี่นะคะ 23 ลงไว้แล้วนะคะ เลื่อนดูได้นะคะ ที่ 23 จะมีลงไว้ให้นะคะ ขอให้ปังๆ โอเค ขอให้ทุกคนปังๆ เช่นกันนะคะ การที่เราทำอะไรมันอยู่ที่ใจเราอะทุกคน ถ้าใจเราสบายนะคะ ทุกอย่างมันก็คือบุญนะคะ โอ้ตายแล้วนี่เส้นผมอย่างเดียวเลย โอเคถามป้าหน่อย ป้ารู้จัก Ongying23 ไหม ป้าเล่น TikTok ไหม ป้าบอกเล่นค่ะ รู้จัก Ongying23 ไหม ไม่รู้นะคะ ป้าบอกไม่รู้จัก <laughs> แล้วก็เลยบอกป้าว่าเดี๋ยวป้าต้องรู้แล้วนะ หนูมาบ่อย แต่ป้าก็คือจำ23ได้ว่า23มาบ่อยนะคะ 23อาจจะไปทุกเดือน ป้าก็เลยจำได้นะคะ แล้วก็เวลามีงานอะไรที่วัดพระธาตุเชิงชุม 23จะไปตลอดนะคะ ไปถามเขาไปถามอะไรคะเนี่ย ถามเขาอีกแล้ว <laughs> ใช่นะคะ ถามอีกแล้ว ก็มันเป็นเขาเรียกว่าอะไร มันเป็นเขาเรียกอะไรนะ แลนด์มาร์คของ23ไปเรียบร้อยแล้วอะ มันเป็นอะไรนะ ก็คือ signature นะคะ มันเป็น signature ของ23ไปเรียบร้อยแล้วว่าที่ต้องถามทุกคนนะคะว่าเล่น TikTok ไหม รู้จัก23ไหม อะไรเงี้ยค่ะ ต้องถามนะคะ เพื่อเป็นการโปรโมตตัวเองไปในตัวด้วยนะคะ แล้วก็หลวงพี่ก็จำ23ได้ด้วย นี่ถามพี่คนนี้ด้วย พี่มานี่เลย พี่มานี่ รู้จัก Ongying23 ไหม เล่น TikTok ไหมคะพี่ พี่ก็บอกเล่นนะคะ แล้วรู้จัก Ongying23 ไหม ไม่รู้จักนะคะ <laughs> แล้วก็เดินหนีเลย ไม่รู้จักค่ะ เธอเป็นใครอะไรเงี้ย แต่เดี๋ยวเขาก็ต้องรู้จักนะคะ เพราะว่า23ไปทุกเดือนนะคะ <laughs> แล้วก็นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปถวายสังฆทานกันค่ะทุกคน แล้วก็ได้รดน้ำมนต์ด้วยนะวันนี้ ถามเขาอีกแล้ว <laughs> บอลไอซ์แลนด์ถามเขาอีกแล้ว สาธุค่ะ23สาธุจ้า <laughs> เห็นไหมทุกคนก็ได้บุญกันด้วยนะคะ การที่23ทำแบบนี้ก็อยากให้ทุกคนได้มีเสียงหัวเราะนะคะ ก็เวลา23ทำทุกคนก็ได้หัวเราะตามเนาะ ก็ตลกดีอะไรเงี้ยถูกไหมล่ะ ใครเขาก็รู้จัก Ongying23 จริงๆไม่มีใครรู้หรอกค่ะ แต่เราก็เป็นการโปรโมทช่องไปด้วย เป็นเหมือน signature เราไปแล้วอะค่ะ ไปที่ไหนก็ต้องถามแบบนี้นะคะ มันก็สนุกดี 23สนุกนะ สนุกกับการที่แบบแกล้งอะ คือเขาก็จะงงไงว่าเอ๊ะ คือใครอะไรเงี้ยเนาะ เดี๋ยวเราเข้าไปในโบสถ์นะคะ เข้าไปในวัด ตอนนี้ก็จำไม่ได้แล้วว่าพูดอะไร <laughs> ตอนที่อัดเสียงเนี่ยคือเจ็บต่อมทอนซิลมากนะคะ เพราะว่าน่าจะต่อมทอนซิลอักเสบด้วยนะคะ ตอนนี้ แม่ไม่อะไรคะ อ่านไม่ค่อยชัดอะทุกคน แม่ไม่ตอบ อ๋อ <laughs> คือบางทีถ้าออกนอกสถานที่อย่างเงี้ยนะคะ ทุกคนต้องขออนุญาตเพราะว่าบางทีมันอ่านไม่ได้นะคะ กลับกล้องนะคะ ตอนนี้ อันนี้เป็นพระอาจารย์ที่23มาทำด้วยประจำนะคะ รอบที่แล้วพระอาจารย์รูปนี้นะคะ ที่ให้ปีเสีย23ไปนะคะ แต่ปีเสียลอกไปแล้ว <laughs> ก็เลยไม่ได้ใส่นะคะ รอแป๊บครับ ขอบคุณ มีการตอบให้ด้วย ขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยวตอบแทนได้ <laughs> เดี๋ยวตอบแทนได้ <laughs> มีตอบแทนได้ด้วยนะคะ อันนี้เป็นหลวงพ่อองค์แสะนะคะ องค์ปัจจุบันแล้วก็องค์ข้างหลัง คือองค์แรกอ่ะเป็นองค์ที่สร้างใหม่นะคะ องค์ข้างหลังก็คือเป็นองค์ที่สร้างอันที่สองนะคะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราตั้งกล้องนิดนึง <laughs> ให้เห็นหลวงพี่นะคะ โอเค เดี๋ยว ตอนนี้23ก็คือสวด เดี๋ยวนะคะทุกคน เดี๋ยว23ก็จะกล่าวคำถวายสังฆทานนะคะนี่ขอจากหลวงพี่มานะคะ ขอให้ทุกคนตั้งจิตตั้งใจนะคะ ทำจิตใจให้สงบค่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมานิมะยังภันเตภันตานิสะปะริวรานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภันตานิ สะปะริวรานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายภัตตาหารกับทั้งบริวารทั้งนี้ แก่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับภัตตาหารกับทั้งบริวารเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ สาธุ คำตรงนี้นะคะ 23 ไม่แน่ใจว่า 23 อ่านถูกหรือเปล่า น่าจะถูกแหละนะคะ โอเค แล้วก็เราก็จะถวายนะคะ ตั้งจิตตั้งใจนะคะ บันทึกบุญนะคะ สาธุ สาธุนะคะ ตอนนี้ใส่ซองถวายพระนะคะ เพราะว่าพระเนี่ยจะไม่จับเงินนะคะ ดังนั้นปัจจัยเขาเรียกปัจจัยนะคะ หลวงพี่ก็วาง เดี๋ยวจะ ทีนี้ก็อันเนี้ย23ไม่รู้เลย หลวงพี่ก็คือให้ศีลให้พรกรวดน้ำนะคะ เอาเป็นว่า <laughs> เดี๋ยว อนุโมทนาสาธุกับคุณบอลครับ อนุโมทนาสาธุนะคะกับทุกคนนะคะ ก็อธิษฐานไปนะคะ โอเค ลืมเลยว่าไม่ได้เอาน้ำไปเทเลยนะคะวันนี้ ลืมเอาน้ำไปเทต้นโพนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวพระอาจารย์คงเทให้ เพราะว่าอะไร รับศีลรับพรเสร็จก็ไปเลยอะ ตายแล้ว พระอาจารย์จะดุเราไหมเนี่ยทุกคน โอเคนะคะ รับสายสิญจน์แล้วก็ไปเลย สายสิญจน์นี้เดี๋ยวให้คุณบอลไปนะคะ โอเค สาธุ สาธุค่ะ อนุโมทนาบุญนะคะ หลวงพี่ก็คือเอ้า แล้วเราก็คือไม่ได้เอาไปที <laughs> ไม่เป็นไรนะคะทุกคน คือรอบนี้มันเหมือนมันรีบอะ คุยกับหลวงพี่อยู่ คุยกับเรื่องพระธาตุเสด็จนะคะ ตอนนั้นแล้วก็ไม่ได้ถ่ายรูป แต่ว่ามีรุ่นพี่ถ่ายให้อยู่นะคะ นี่นะคะ แล้วจับกล้องเสร็จก็คือไปเลย ขอให้ผมเส้นหนึ่งครับ ให้2เส้นเลยนะคะ คุณบอล พอดี23หยิบมา2เส้นนะคะ เดี๋ยวส่งให้นะคะ ก็ถ้าใครทำบุญร่วมก็จะได้ของนี่แหละค่ะ พระธาตุ เดี๋ยวนะคะ ทองหุ้มยอด เดี๋ยว23จะพาไปดูใต้โบสถ์นะคะ หรือใต้พระธาตุเชิงชุมนะคะ ก็จะมีพระเครื่องมีอะไรหลายอย่าง มีทองคำมีอะไรเต็มไปหมดเลยนะคะ อันนี้ไม่ได้บูชามานะคะทุกคน คือ พูดภาษาอะไรคะ อ่านไม่ออกนะคะทุกคนต้องขอโทษด้วย โอเคเดี๋ยว สวัสดีพี่จ๊อบแมนจูด้วยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวมาตรงนี้นะคะ นี่ก็ไม่ให้ชี้นะคะ มีเพื่อนบอกว่าไม่ให้ชี้พระนะคะ โอเคนะคะ ห้ามชี้พระ โอเค 23 <laughs> ก็ต้องขอขมาไว้ด้วยนะคะ นี่มีพระหลายองค์นะคะ สวัสดีครับ สาธุ สาธุ สาธุนะคะ พี่จอมแมนจู สาธุค่ะ สาธุกับทุกคนนะคะ อนุโมทนาสาธุการกับบุญครั้งนี้ที่ทุกคนได้ทำร่วมกันนะคะ ตรงนี้นะคะ จะมีพระพุทธรูปหรือเป็น อย่าเอานิ้วชี้พระ โอเคครับ ตรงนี้นะคะ จะมีพระเครื่องมีอะไรหลายๆองค์นะคะ ที่แบบศักดิ์สิทธิ์มากนะคะ อายุเป็นร้อยๆปีเลยนะคะ อันนี้ตรงนี้ก็จะเป็นที่เก่า เดี๋ยว23ก็จะทำการสักการะ เมื่อก่อนจะมีเจดีย์เห็นไหมคะ ข้างในเป็นพระธาตุองค์เก่า แล้วก็ทำสร้างครอบขึ้นมา ครอบพระธาตุองค์เดิมนะคะ ซึ่งในนั้นก็จะบรรจุพระธาตุของพระพุทธเจ้านะคะ อุรุงคธาตุนะคะ พระธาตุของพระพุทธเจ้าก็คือเป็นกระดูกของพระพุทธเจ้านั่นเองนะคะ ซึ่งมีพระอาจารย์หรือเกจิอาจารย์ท่านได้พูดไว้ว่านะคะ อันนี้23ฟังท่านมา พระธาตุเนี่ยจะเสด็จมาเองนะคะ ถ้าบุญเราถึงของ23เนี่ยก็จะมีพระธาตุ1องค์เหมือนกันที่อาจารย์ให้มานะคะ ก็ถ้าเราทำดีปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะคะ เราก็พระธาตุก็จะเสด็จเพิ่มโดยศีลโดยเขาเรียกอะไรอะ มาเองอะมาเองนะคะ จะมีพี่ๆ มีรุ่นน้องคนหนึ่งที่มาใน ที่ตอนนั้นมางานเฉลิมฉลองกฐินนะ ก่อนที่เราจะมีกฐิน1วันใช่ไหมคะ ก็จะมีการเฉลิมฉลองก็คือสวดมนต์ สวดเขาเรียกว่าสวดกฐินเนาะเฉลิมนั่นแหละค่ะ พระธาตุก็เสด็จเองนะคะ มาแบบ 4-5 องค์นะคะ แล้วก็ยังมีแก้วพญานาคนะคะ หัวใจพญานาคหรือแก้วพญานาคสีฟ้านะคะ เสด็จมาเอง ซึ่งน้องที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ยเล่าให้23ฟังเอง สามารถไปดูใน YouTube ของพี่23ได้นะคะ ที่ลงไว้ประมาณไม่วันที่7ก็วันที่8นี่แหละ ของเดือนพฤศจิกายนนะคะ ไปตามดูได้นะคะทุกคน วันนี้ก็ครบถ้วนสมบูรณ์นะคะ ในการทำบุญ1วันของ23ก็จะทำประมาณนี้นะคะ ใครอยากร่วมบุญก็ฝากติดตามช่องได้นะคะ แล้วก็ลองถามมาดู23ส่วนใหญ่ก็จะทำทุก ถ้าไม่ปลายเดือนก็เป็นต้นเดือนแบบนี้นะคะ อย่างวันนี้เราก็มาในวันที่4เดือนธันวาคมนะคะ พุทธศักราช 2564 23 นี้อธิษฐานจิตไว้แล้วนะคะ จะเป็นผู้หนึ่งที่เป็นคนบอกต่อเผยแผ่นะคะ ประกาศให้ทุกคนได้ทราบนะคะว่าวัดพระธาตุเชิงชุมเรานะคะกำลังที่จะมีการร่วมนะคะ ทุกคนนะคะสามารถถวายเงินหรือทองคำนะคะ เพื่อไปหลอมนะคะ เป็นเงินก็ได้เป็นทองก็ได้นะ หลอมเป็นทองคำหุ้มยอดพระธาตุเชิงชุม ตอนนี้ก็คือเป็นชั้นที่2กับที่3นะคะ โอเควันนี้นะคะถึงควรแก่เวลาเนาะเดี๋ยว23จะไปร้านกาแฟต่อ ขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ร่วมทำบุญด้วยกันในวันนี้ทั้งสวัสดีนะคะ ขอบคุณที่ติดตาม